หมอกลัวผีไหมคะ
กลัวนะ
แล้วมาทำงานโรงพยาบาลได้ยังไงคะ
ก็ไม่ได้ทำงานกับผีนี่
อ่ะก็ถูกก็ถูกเคยเข้าห้องผ่าตัดนานสุดกี่ชั่วโมงคะ
แปดชั่วโมง
เราไม่ต้องเข้าห้องน้ำเหรอคะ วันนี้มินจะพามารู้จักอาชีพหนึ่งซึ่งจริงๆเราเดินทางมาทั่วโลกแล้วก็รู้จักคนมาหลายอาชีพแล้วแต่อาชีพนี้ซึ่งเป็นอาชีพที่สำคัญกับชีวิตเรามากมิ้นเหมือนไม่เคยรู้จักหรือเคยคุยกับเขาเลยคือเรารู้แค่ว่าเขาต้องเก่งอึดเหนื่อยมากๆคิดว่าน่าจะต้องรวยมากอาชีพนี้ก็คือหมอศัลยแพทย์หรือว่าหมอผ่าตัด วันนี้นะคะมิ้นมาอยู่ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลธนบุรีเพื่อมารอพบกับอาจารย์หมอเฉลิมพลซึ่งเป็นศัลยแพทย์ของที่นี่นะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเลยว่าหนึ่งวันอาจารย์ทำอะไรบ้างเหนื่อยจริงไหมแล้วก็มาถามคำถามแทนทุกคนด้วยค่ะก็เดี๋ยวเรารออาจารย์แป๊บหนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โหดูรีบๆนะคะเดินเร็วมาก
ขอโทษทีครับวันนี้รถเสีย
อ๋อเชื่อค่ะ
ครับผม
อาจารย์แล้วเอออันนี้อาจารย์จะไปไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
อ๋อโอเคค่ะเอ่อปกตินี่เป็นศัลยแพทย์นี่ถือว่ายุ่งไหมคะ
ยุ่งนะครับ
เริ่มงานกี่โมงเลิกงานกี่โมงคะ
แล้ว เริ่มแปดโมงครับแล้วก็เลิกห้าโมงเย็นแต่ว่ามันก็มีแล้วแต่ดวงนะ
ค่ะ อ๋อฮะ
<laughs> บางวันก็แบบตีสี่ตีห้าก็ต้องมาเนาะ
เออมีคำถามมีว่าทุกคนอยากรู้กับหมอเหรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอศัลยแพทย์นะคะ
ครับ
ไม่นอนนานสุดกี่ชั่วโมงคะ
เอ่อสี่สิบแปดชั่วโมง
อาจารย์เป็น X-Men หรือเปล่าคะ
ก็คงเกิน X-Men ไปแล้วครับ
ไป
ไปขึ้นขึ้นลิฟต์ก่อน
ไป โอ้ตายแล้วขอไปค่ะ แล้วปกติเนี่ยเป็นอาจารย์หมอค่ะเป็นกว่าจะเป็นอาจารย์ศัลยกรรมได้เรียนนานไหมคือจริงไหมที่เรียนจนกระทั่งเพื่อนๆเนี่ยจบโทมีลูกมีหลานแล้วอาจารย์ก็ยังเรียนอยู่
ครับ <laughs> ตอนนี้ลูกเพื่อนผมอะเขามาเรียนหมอแล้วนะ
จริงปะเนี่ยเขาเรียนกันกี่ปีคะ
ก็เรียนหมอหกปี
อ่าฮะ
ใช้ทุนก่อนสามปี
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนเป็นหมอผ่าตัดอีกสี่ปีเท่าไหร่ละสิบสามปีแล้วนะ
สิบสามปีค่ะทุกคน
ไป
โอ้ตายตายตาย เป็นอาจารย์แพทย์นี่ต้องเดินเร็วทุกคนไหมคะ
เป็น nature อยู่แล้วครับต้องเดินเร็วทุกคน
โอเค โอ้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าชาย
อ่า
โอเคค่ะ เออทำไมเปลี่ยนชุดคะเนี่ย
อันนี้ก็เพื่อป้องกันครับ
โอ้โหแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ มีเสื้อข้างในก็เปลี่ยนนี่ชุดกาวด้วย
<laughs> เสื้อข้างในก็เปลี่ยนเสื้อกาวด้วยใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นชุดกาวกับเสื้อสีน้ำเงินคะเนี่ย
ก็จริงๆเรามีการสัมผัส
อือหือ
คนไข้สัมผัสแผลล้างแผลหรือว่าต้องเจอโรคเจอเลือดอะไรเงี้ยเราก็จะได้
ค่ะ
ไม่เปื้อนชุดเรา
คำถามเป็นคำถามนึงค่ะหูฟังอยู่ตรงไหนอะคะ
อืม <laughs> อยู่ที่บอร์ดครับอยู่ที่บอร์ด
ไม่ใช่ คือไม่ได้พกติดตัวเหรอคะ
ไม่ได้พกติดตัวใช่ครับ
ทำไมปกติในหนังทุกเรื่องเราถึงจะเห็นว่าเป็นแพทย์จะมีหูฟังห้อยคอตลอดค่ะ
ใช่ครับก็มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์
อือหือ
เนาะเป็นอุปกรณ์ที่พื้นฐานในการตรวจร่างกายคนไข้
มีอุปกรณ์อย่างอื่นไหมคะ
แท็บเล็ต
ในตัวอ๋อมีเท่านี้เหรอคะ
มือถือแค่นี้เองครับแล้วก็ปากกา
ในหนังชอบถือบอร์ดเต็มไปหมดเลยนี่คือเหลือแค่แท็บเล็ต
ใช่ครับ ไปเติมพลังกันก่อนไหมครับ
อ่ะได้ค่ะ
ไปกินกาแฟกันไป
เป็นแพทย์นี่กินกาแฟสูบบุหรี่ดื่มเหล้าไหมคะ
เออ ก็มีหมดนะครับ
ก็มีหมดละค่ะเอาเราไม่ได้ต้องรักษาสุขภาพอย่างนี้เหรอคะ
หมอรู้ดูแลตัวเอง
หมอรู้ดูแลตัวเองคืออะไรคะ
<laughs>
หมอชอบดื่มกาแฟไหมคะ
ชอบมากครับติดเลย
มันไม่ดีต่อสุขภาพไม่ใช่เหรอคะ
ดีครับทำให้เรามีพลังงานในการคงอยู่
คงอยู่ในโรงพยาบาลทำงานแหละ
ใช่ใช่ครับ
วิ่งเนาะ โอ้
ครับใช่นี่ร้านกาแฟแหล่งเติมพลังของผมเลย
บรรยากาศดีมากๆมองออกไปนะคะเป็นตึกสวยมากเลยนะ คุณหมอกดอะไรอยู่อะคะ
อ๋ออันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับดูคนไข้ของเราเนาะ
อ๋อ
ก็จะมีเนี่ยประวัติมีผลแลบมีเอ็กซเรย์เนาะแล้วก็มีพวก ดูไข้ดูความดันอะไรประมาณนี้ ครับแล้วสั่งยาได้ด้วยนะ
สั่งยาผ่านแอปพลิเคชันด้วย
ใช่
มันแอปพลิเคชันอะไรกันแน่ยังคิดอยู่เลยว่าที่โรงพยาบาลปกติก็คือใช้เป็นเขียนเขียน
<laughs> เขียนเขียนใช่
ไม่ใช่นะคะ
<laughs>
ปกติคุณหมอดูแลคนไข้กี่คนคะ
จริงๆแล้วก็ไม่ได้จำกัดนะโดยเฉลี่ยก็ประมาณสิบคน
อืม
บางทีก็ยี่สิบสามสิบได้หมดเลย
แล้วที่ดูแลคนไข้เยอะขนาดนี้แล้วคุณหมอจำได้ยังไง
คือของผมอ่ะจะใช้วิธีการคิดร้อยเรียงเป็นเรื่องราว
อ๋อ
ของคนแต่คือในแต่ละคนไข้เนี่ยเขาก็จะมีประวัติที่มาอะไรต่างๆกันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของคนคนนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ก็เหมือนเป็นนิทานคนไข้
ใช่ประมาณนั้น
แสดงว่าการจะเรียนแพทย์ได้เนี่ยต้องความจำดี
มันให้ ใช่ถูกต้อง
ต้องเล่าเรื่องเก่ง
ต้องเรื่องจริงด้วยนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เรื่องมโน
ถูกต้อง
ใช่
แล้วหนูว่ามีคำถามคืออย่างเราอ่ะไม่ใช่แพทย์เนาะ คือเห็นเลือดก็คือเป็นลมล่ะ แสดงว่าคนกลัวเลือดคงเป็นเป็นเป็นแพทย์ไม่ได้
ถูกต้อง
อ่ะก็ถูกต้องแล้วคุณหมอไม่กลัวมั่งเหรอคะเวลาแบบสมมติเห็นเลือดมาแล้วมันแบบมันเราคุมสติยังไงอ่ะ
<laughs> มันเหมือนองค์ลงอ่ะ
อืม
พอเราเห็นปุ๊บเราต้องแบบเรียงลำดับว่าหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยก็คือไม่ได้แบบต้องมานั่งอารมณ์กลัวอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นต่อหน้าเราก็ต้องช่วยครับ
โอ้โอ้ อ๋อฮะ นึกภาพไม่ออกเลยค่ะ
<laughs> ก็เหมือนที่คุณมิ้นไงไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ๋อ ได้ได้ได้เราอยู่คนละ field เท่านั้นแหละ
อยู่คนละ feel นะอืม
แล้วเดี๋ยวเราไปไหนต่อคะหลังจากดื่มกาแฟแล้ว
เดี๋ยวเวลาบอกคนไข้กัน ครับ
ลาวอร์ด
ใช่
มิ้นไปด้วยได้ไหมคะ
ได้นะได้นะ
ได้อ่ะไป
โอเค
ก็คือเดี๋ยวเราจะไป round ward นะคะ round ward คือการที่คุณหมอจะเหมือนคนไข้ผ่าตัดแล้วเราก็มาดู มาดูอาการคนไข้ว่าเป็นยังไงบ้างถูกไหมคะ ปกติจำครั้งแรกที่เข้าห้องผ่าตัดได้ไหมคะที่ลงมีดครั้งแรกหมอรู้สึกไงคะ
โอ้โห กลัวนะ
อ๋อฮะ
มันกลัวมันสั่น มันต้องควบคุมสติตัวเองเลย
อ๋อ บรรยากาศในห้องผ่าตัดนี่เป็นยังไงคะ
ของผมเหรอไม่เปิดเพลงไม่ลงมีดอ่ะ
อ๋อ ทำไมอะคะ
มันแบบว่าต้องสร้างบรรยากาศนิดนึงนะ
ทุกคนเป็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่ครับไม่แล้วแต่
แสดงว่าศัลยแพทย์แต่ละคนก็จะมีสูตรของตัวเองถูกไหม
ใช่ครับบางคนเขาก็จะต้องการความเงียบ
อืม อ๋อ
อืมบางคนก็
คือมันต้องมีสมาธิสูงถูกไหม
ใช่ครับใช่
อยากรู้มากเคยเข้าห้องผ่าตัดนานสุดกี่ชั่วโมงคะ
แปดชั่วโมง
เราไม่ต้อง
<laughs> มีคนที่นานกว่านี้อีกนะ
จริงเหรอคะ เราไม่ต้องเข้าห้องน้ำเหรอคะ
ตอนผ่ามันไม่ปวดเลยนะ
อ๋อ แล้วศัลยแพทย์ทุกคนก็ทำแบบนี้ได้
คิดว่านะเพราะว่าเท่าที่ผ่ามาก็ไม่เคยเห็นใครขอเข้าห้องน้ำนะ
จริงไหมคะ จริงแล้วนี่คุณหมอทำอะไรอยู่คะ
เอ่อดูข้อมูลคนไข้ครับแล้วเดี๋ยวไป
อ๋อ
ดูคนไข้กัน
ได้เลยค่ะ หยิบหูฟังไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอคุณหมอตรงนี้ก่อนนะคะ น่าจะต้องมีราวประมาณ สองสาม คนค่ะ
เรียบร้อยครับ
อาการทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค
ทุกคน
ดี
recover ดี
เรียบร้อยดีใช่ครับ
เดี๋ยวไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวไป โอ พี ดี ครับ
อะไรนะคะ
โอ พี ดี
โอ พี ดี คืออะไรคะ
ผู้ป่วยนอกจ้ะ
อ๋อ คือไปคุยกับผู้ป่วยใหม่
ใช่ไปตรวจข้างล่าง
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวมินขอตามไปด้วยได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับ
ไป คุณหมอมินขอนอกเรื่องได้ไหมคะ
นะ
ระหว่างรอลิฟต์ คนอยากรู้ไหมคุณหมอกลัวผีไหมคะ
กลัวนะ
กลัวกลัวเหรอคะ ทำไมกลัวล่ะคะ
มันก็เป็นความรู้สึกตั้งแต่ เด็กๆอ่ะ
อ๋อแล้วมาทำงานโรงพยาบาลได้ยังไงคะ
อื ม ก็เรา <laughs> ก็ไม่ได้ทำงานกับผีนี่
อ่ะก็ถูกก็ถูก ขอโทษก็ทำงานกับคนก็ถูกแล้ว
เออใช่ ไม่อย่าไปคิดสิ
คุณหมอนี่เรียนวิทยาศาสตร์ถูกไหม
ใช่ครับ
วิทยาศาสตร์จ๋าเลยเออมูไหมคะ
มูมาก
มันแล้วมันเข้ากันได้ไงระหว่างวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์คะ
<laughs> มันเป็นความสบายใจนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เรามูยังไงเราไปไหว้พระหรือเราสวดมนต์หรือเราไปไหว้แบบพญานาคหรือ
อืม ไหว้พระสวดมนต์ไม่ไม่ ไม่ไม่ถึง
ใส่อะไร
ไม่ถึงขั้นนั้น
ดูดวง
<laughs> ไว้เจ้าที่พระศาลพระภูมิเจ้าที่ให้ปกปักรักษาคนไข้ให้เรา
แล้วเรามีใส่แบบ อะไรนะ
ไม่มีไม่มีกำลงกำไรอะไรไม่ได้ทำ
ไม่มี ดูดวงไหมคะ
ดูบ้างดูบ้าง
เดินตามไม่ทันแล้วค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
อ๋อเราเจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
เมื่อกี้เห็นตรวจไม่พักเลยนะคะ
<laughs> ครับผมคนไข้ค่อนข้างเยอะ
นี่ คุณหมอมีเทคนิคการสอบถามประวัติยังไงให้รู้ว่าคนคนหนึ่งเป็นโรคอะไร
จริงๆก็เหมือนการสืบสวนนะ
อืม
เราต้องเป็นนักสืบ
โอ้
เริ่มจากเอ่ออาการที่คนไข้มาก่อนอย่างเช่นปวดท้อง
ปวดท้องค่ะ
อ่าเราก็ต้องสืบต่อไปว่าตำแหน่งยังไงลักษณะการปวดอะไรเงี้ยทำให้เราคิดถึง โรคบริเวณไหน
โหอย่างนี้เวลาเราเรียนนี่เราก็ต้องรู้ทุกอย่าง
ใช่
แสดงว่าเป็นคุณหมออย่างแรกคือต้องมีสติ
มีความรู้ครับ
อ่ะถูกต้อง มีความรู้
<laughs> มีความรู้ก่อนนะ
มีสติ
อ่ามีสติ
เป็นนักสืบ
นักสืบ
อดข้าวเก่งไม่เข้าห้องน้ำได้
<laughs> ต้องมีฝีมือด้วยนะ
ศัลยแพทย์ อ๋อต้องมีฝีมือด้วย
<laughs>
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณหมอไปกินข้าวมันจะตามไปด้วย
ได้ครับโอเค
ไปค่ะ ต้องรีบนะคะชีวิตเยอะมากยุ่งมากคุณหมอเนี่ย
<laughs> มีอะไรทานบ้าง เอา ผัดผักครับ หมูก้อน
หมูทอดนี่น้ำมันเยอะนะคะ
ไม่เป็นไรครับออกกำลังกายครับออกกำลังกาย
ขอบคุณค่ะ ราดข้าวค่ะ มะเขือค่ะ ผักบุ้งค่ะ
ไม่ต้องใช่ไหม
ก่อนจะกินค่ะมิ้นสงสัยปกติคุณหมอนี่กินแต่ในโรงพยาบาลเหรอคะไม่กินข้างนอกบ้างเหรอคะ
ครับ เอ่อ ถ้าวันที่คนไข้เยอะๆรีบๆหรืออะไรเงี้ยก็ก็กินตรงนี้สะดวก
คือกินเร็ว
เนาะ ใช่
เคยมีกินแบบค้างกำลังจะเข้าปากแล้วปุ๊บเขาเรียกไปแล้ว
มี <laughs> ก็ต้องวิ่ง
หนูสงสัยเลย ว่าเป็นศัลยแพทย์อะ รายได้ดีจริงไหม ทุกคนอยากรู้ไหมคะ
<laughs> ก็แล้วแต่ความขยันอ่า
อ๋อ
ถ้าขยันมากก็ ก็ได้
ขยันมากหมายถึงอะไรคะ
ได้ บางคนบางคนก็ไปหลายที่อะไรเงี้ย
อ๋อทำหลายโรงพยาบาล
ใช่
แนะนำสำหรับคนที่อยากจะเป็นศัลยแพทย์
โอ้
อืม
โอเค
เขาต้องมีอะไรบ้าง
อ่ะ ข้อแรกเลย Eagle Eyes
ตาเหี่ยว
ตาเหี่ยวอ่ะ
คือ
จุดเล็กๆน้อยๆต้องมีความละเอียดถี่ถ้วนนะครับ
อื มอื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 ม
อืมอันที่สองคือ Lion Heart
หัวใจสิงค่ะทุกคน
กล้าตัดสินใจ กล้าฟันฟันธง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้าผ่านปุ๊บคนไข้ฟังสะดุ้งเลย
ฟันธงว่าจะ
มาถึงอย่างนี้เลย
แล้วก็อีกอันคือ lady hand
อ๋อมีมือเป็นแบบนุ่มนวล
ก็คือ นุ่มนวลเนาะ จับด้วยความนุ่มนวลแล้วก็มี empathy กับคนไข้
เหมือนเห็นคนไข้เป็นส่วนที่เราต้องดูแลอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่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 
แล้วถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นศัลยแพทย์เราเป็นอะไรดี
นักท่องเที่ยวดีไหม <laughs> แลกกันไหม <laughs> เออ
ไม่แลก มินบอกเลยว่าอาชีพมินเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
<laughs>
คุณหมอเป็นหมอศัลยแพทย์ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
มิ้นขอแบบทิ้งท้ายด้วยคำคมเท่ๆได้ไหมคะสักนิดนึงก่อนที่คุณหมอจะกินข้าว
อ่ะ
เอาเท่ๆนะมองกล้องเลยค่ะ
ถ้าเรียนแพทย์ได้เป็นหมอเรียนอะไรหนอได้เป็นแฟนเธอ <laughs>
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ เราตัดจบตรงนี้เลยเดี๋ยวกินข้าวเลยค่ะขอบคุณมากๆวันนี้มาให้ความรู้จริงๆไม่รู้เลยเดี๋ยวคุณหมอตอนบ่ายไปทำอะไรคะ
ครับ ครับผม มีมีผ่าตัดข้างบนครับ
มีผ่าตัด
ครับผม
แล้วตอนเย็นนะคะ
ถ้าผ่าไม่เสร็จก็ผ่าต่อครับ
เอาโอเค ได้ค่ะ
<laughs> โอเคจ้า
เชิญกินข้าวเลยเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว อร่อยมาก